ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ผมพาท่านมาทำบุญปอยหลวง ฉลองสัญญาบัตรพัดยศท่านพระครูสุวรรณวรสถิตนะครับ พร้อมกับการฉลองศาลาการประเรียนและก็กำแพงวัดตัว ที่นี่คือวัดดงมหาวันตำบลดงมหาวันอำเภอเวียงเชียงรุ่งจังหวัดเชียงรายครับผม ก็งานบุญปอยหลวงของวัดนี้ก็มีระหว่างขึ้น ระหว่างวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ขอถวายมุทิตาจิตสักการะเนื่องในโอกาสที่ในหลวงรัชกาลที่สิบ มีพระบรมราชโองการ โปรดพระราชทานสมณศักดิ์ ตั้งพระครูสัญญาบัตร พระอธิการเฉลิมณญาณ สุวรรณโน ตะคำ เจ้าอาวาสวัดดงมหาวันอำเภอเวียงเชียงรุ่งจังหวัดเชียงราย เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าอาวาสวัดราชจันโท ในราชทินานามตี พระครูสุวรรณวรสถิต แห่งวัดดงมหาวันตำบลดงมหาวันอำเภอเวียงเชียงรุ่งจังหวัดเชียงราย เมื่อวันเสาร์ที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็วันนี้เป็นวันที่สำคัญยิ่งที่ทาง วัดดงมหาวัน ศรัทธาวัดดงมหาวันพร้อมกับประชาชนทั่วไป ได้แสดงมุทิตาจิต ในพิธีฉลองสัญญาบัตรพัดยศ พระครูสุวรรณวรสถิตณที่วัดดงมหาวันอำเภอเวียงเชียงรุ่งจังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อำเภอเวียงเชียงรุ่งของนี้เนาะเชียงรุ่งเนี่ย หนึ่งอำเภอเนี่ยหนึ่งลูกตั้งตั้งหนึ่งลูกเลื่อนหนึ่งลูกถ้าอำเภอที่ใหญ่มาก่อนสองลูก ตั้งสองลูกตั้งใหม่สองลูก แล้วก็อำเภอเลื่อนสองลูกอำเภอที่ใหญ่อย่างอำเภอเมือง อำเภอพานนี่เป็นอำเภอใหญ่ที่มีวัดนัก ขอได้สามลูกตั้งใหม่สามลูกได้ขอตั้งเพิ่ม เลื่อนสามลูกนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการที่มาทั้งหลายมาวันนี้ ก็มาแสดงความยินดีกับท่านพระครูสุวรรณวรสถิต การที่จะ เป็นตั้งชั้นพระเป็นพระครูสัญญาบัตรเนี่ยก็มีคุณสมบัติหลายอย่างไม่ใช่ว่าเป็นพระ มีอายุพรรษาตอนนี้ก็ยังมี หน้าที่การงานที่จะแบ่งให้ทำอยู่เป็นเป็นต้นว่าเรื่องการสงเคราะห์ก็ดีการศึกษาการสงเคราะห์อย่างต่างๆที่พระสงฆ์ควรจะประพฤติปฏิบัติถึงจะได้เป็นจันนั้นจันนี้นะจะเป็นเจ้าจันโทจันเอกอย่างต่างๆเนี่ยมันจะว่าของกันได้ลงไปแต่ว่าต้องมีคุณสมบัติพร้อม มีความพร้อมหลายอย่างจึงจะมาส่ง ไปต่างๆไปหา รายงานประวัติต่างๆหาอำเภออำเภอไปจังหวัดจังหวัดไปภาคไปหนต่างๆเป็นพิจารณาแล้วยังแต่ท่านพระครูที่ เขาทำปฏิบัติเรื่องนี้คือท่านพระครู สุวรรณวรสถิตเนี่ยท่านได้ทำรับ สมณศักดิ์ปีที่แล้วเนาะปีนี้ก็มาทำเป็นพิธีมาแสดงมุทิตาจิตท่านแต่ละปีเนี่ยอย่างเตตั้งสำนักงาน วัฒนธรรมแจ้งเมื่อกี้ปีนี้ก็มีการเลื่อนการตั้งสมณศักดิ์เช่นเดียวกันในวันที่สองห้า ที่จะถึงเนี่ยที่วัดพระธาตุศรีจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของภาคเหนือที่มารวมกันที่นี่เพราะฉะนั้นวันนี้ อาตมาในนามของคณะสงฆ์วันนี้ทั้งหลายได้มาวันนี้ขอ อนุโมทนาขอบคุณท่านทั้งหลายที่มาเป็นเกียรติเป็นกำลังใจ กับท่านพระครูในวันนี้ขอท่านทุกคนมีความสุขความเจริญทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ญ ไปก็ พอ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาโต อัมหากัง ที
ให้ พระอธิการ เฉลิมญาณ วัดราชดงมหาวัน จังหวัดเชียงราย เป็นพระครู สุวรรณสถิต ขอพระคุณจงรับ ธุระพระพุทธศาสนาเป็นภาระสั่งสอน ช่วยระงับอธิกรณ์ และอนุเคราะห์พระภิกษุสามเณร ในอารามโดยสมควร จงเจริญสุขสวัสดิ์ในพระพุทธศาสนาเถิด ตั้งแต วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่เจ็ดในรัชกาลปัจจุบัน
อุปาทิสวะสุตะภุเปยกาตาปุญญาตาสัมมาปฏิเอตัมมารามังมุตตมังสัจติปัญญาวินาโยยสุขิโตสุภาสิตายาวาจาเอตัมมังคาลมุตตมังอาตุอุปาทานังคุณาการัสสังฆโหอานาคุรัจจธัมมังเอตัมมังคาลมุตตมัง